สวัสดีครับผมก็พบกันกับปักหนุ่มมาเซอร์คนเผลอเรอแต่ไม่เผลอขายรถนะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าเราอยู่กันณที่เดิมที่สถานที่ดีๆกับรถดีๆอย่างนี้ครับที่ Perfectcar แขวงบางนาเขตบางนากรุงเทพครับจำซอยง่ายๆลาซา87ครับใครเดินเข้ามาเห็นหน้า Perfect นี่เดินมาได้เลยบอกมาถามปักคนไหนครับผมเดี๋ยวปักจัดให้เลยครับสิ่งที่อยู่ด้านหลังนี้ครับผมคือรถเรียกว่าเป็นรถอีก segment หนึ่งที่น้อยครั้งที่จะเข้ามาอยู่ในเรียกว่าในตลาดรถมือสองนะครับผมก็คือเจ้า HondaFreed ต้องบอกก่อนว่ารถ segment นี้มันจะออกเป็นกึ่งรถ crossover แล้วก็เป็นกึ่งในส่วนของรถ B segment อยู่นะครับผมก็ถ้ารถในบ้านเราเนี่ยที่เปรียบเทียบกันก็จะมีHonDA Freed Honda BRV Mobilio ตัว Sienta ตัว Xpander แล้วก็ตัว Ertiga ครับผมและอาจจะมีอีก 2-3 ตัวนะที่ผมอาจจะไม่ได้พูดถึงครับ แต่วันนี้มาดีครับผมบอกเลยสีขาวมุกสียอดนิยมสีพิมพ์นิยมเลยครับยังไงมีทั่วทุกค่ายแน่นอนแต่ตอนนี้เราอยู่กันกับแบรนด์เจ้าตลาดที่เรียกว่ามากับเทคโนโลยีคู่บุญครับเทคโนโลยี VTEC ครับผมคือตัวนี้เลยเจ้า Honda ครับผมตอนนี้เป็น HonDA Freed ปี 2012 นะเป็นตัว 1.5e เป็นตัวสปอร์ตนะครับผมตากล้องอย่ายืนนิ่งเข้ามาใกล้ๆได้เลยครับ ทำงานหน่อยทำงานหน่อย หยอกหยอกหยอกโอเคครับผมกระจังหน้าก็เป็นสีโครเมียมสวยงามนะครับผมพร้อมสีขาวมุกสีเดิมๆนะครับคันนี้รถบ้านนะครับพี่ลูกค้าเอาเข้ามา turn กันหน้าร้านเองนะอันนี้ยังไม่ได้ขัดสีฉวีวรรณยังไม่ได้ขัดขี้ไคลให้เลยนะครับผมถ้าขัดไฟหน้านี่บอกเลยว่ากิ้งกิ้งนิ่งนิ่งเงาตาแตกกันแน่นอนครับ ล้อเป็นล้อแม็กอัลลอยขอบ15ครับผมเป็นอัลลอย two-tone ปัดเงามาให้เรียบร้อยนะครับ ทรงรถนี่มันก็จะออกคล้ายๆนิสสันคิวเหมือนกันนะ ใกล้เคียงกับนิสสันคิวคือเป็นรถแฮชแบ็กแต่ว่าเป็นตูดตัด แต่นิสสันคิวเนี่ยคือมันจะเหลี่ยมมันจะเล็กกว่านี้ มันจะเหลี่ยมทั้งคันเลย ก็อันนี้เรียกว่าใกล้เคียงกันครับ ขออนุญาตพาชมด้านข้างหน่อยนะ ชอบมากตรงกระจกตรงนี้ ตรงหูช้างเนี่ยมันไม่ค่อยใหญ่ มันเป็นกระจกหมด มันช่วยลดจุดบอดได้ดีมากนะ เวลาขับรถเนี่ยจุดบอดจุดอับสายตาจะน้อยมากๆครับผม สีเดิมพี่สีเดิมสวยๆขาวทั้งคันเลยขาวโบ๊ะๆขาวโรงงานเลย อ่ะ เปิดมาให้เห็นด้านในมันก็จะออกเป็นแนว VIP หน่อยๆ คุณพาตำแหน่งเดิมเลยหัวน็อตเลย
อ้าวคุณบอกข้างในก่อนเมื่อกี้
ก็ขอโทษขอโทษขอโทษ อันนี้ไม่ต้องตัดนะเรียวๆไปเลย โอเคครับ
ใส่ซาวด้วยนะใส่ซาวด้วย
พาขอหัวน็อตหน่อย ประตูมันไม่โดนถอด มันไม่โดนไข ตัวกันเลยเห็นไหม ตัวเดิมๆทำงานได้ดีอยู่นะครับ แต่ผมชอบมากเลยนะ คือรถ segment นี้ถ้าอย่างเป็นเซียนต้า มันจะมีประตูไฟฟ้า เรียกว่าไฟฟ้าสองฝั่ง เฉพาะตัวท็อป มันก็เหมือนกันครับผมกับเจ้าตัว HondaFreed ตัวนี้ครับ เป็นไง ไม่ต้องซื้อรถเป็นล้านครับพี่ รถคันนี้บอกเลยราคาไม่ถึง500,000อยู่400,000กว่าบาทเอ้ย เผลอบอกไปอีกแล้ว
หลุด
บอกไม่ได้ คือเหมือนกระแดะหลุดมากเลยนะ
เปิดได้ เปิดได้
โอเคครับพี่
ยั่วกันไป
ขึ้นง่ายนั่งง่ายนะ ขึ้นง่ายนั่งง่ายนั่งสบายเลย
ทำไมคุณดูขึ้นลำบาก
ฮะสบ้าผมแตกอะ สบ้าผมแตกทำอะไรก็ลำบาก เนี่ยครับผมมีที่วางแขนมีวางอะไรให้ครบ มีแก้วชาปะ มีแก้วชาหรือแก้วหน้าจิบเครื่องดื่มดีๆเนาะนี่มีหน้าจอ DVD ให้ดูด้วยครับผม ก็โอเคนะสำหรับรถใช้ในเมืองก็ได้ต่างจังหวัดก็ดี ถ้าสมมติเปรียบเทียบในครอบครัวนะ ผมต้องให้มีคนใดคนหนึ่งขับอะผมไม่ขับแน่นอน ผมชอบเป็นคนนั่ง แต่ถ้าเกิดขับได้ดี ในญี่ปุ่นอะตัวนี้แต่งกันเยอะนะ แต่งเป็นสาย JDM กันเยอะมากครับผมทรงมันเนี่ยคล้ายนิสสันคิวมันเรียกว่าเป็นรถ ประมาณว่าเป็นรถกล่องเดียว เป็นรถตอนเดียวครับผมนี่เยอะ กระแสมาเยอะเหมือนกันนะ ด้านท้ายครับ สปอยเลอร์หลังครับ รูฉีดที่ปัด รูฉีดน้ำครับผม ตัวปัดหลังมีให้โลโก้ Honda Freed ทะเบียนสวยครับ6กบ7125 โอเค อันนี้ก็เป็นด้านท้ายนะครับผมด้านท้ายนี่ผมก็เอาเบาะลงฝั่งหนึ่งแล้วก็ เอาขึ้นให้ฝั่งหนึ่งนะ เอาไว้เห็นว่าเวลาจะเก็บของหรือว่าสมมุติเดินทาง 4 คนเนี่ยด้านหลังเนี่ยก็สามารถใส่จักรยานได้เลยแหละ หรือว่าเป็นรถมอเตอร์ไซค์รถป๊อปเนี่ยก็สามารถใส่ได้นะเผื่อจะเอารถคันนี้ไปแคมปิ้งไปอะไรตากล้องถ่ายตรงนี้ให้หน่อยดิ ตรงนี้วิวมันสวยมากเลย อ่ะภาพมุมเนี่ยมันสวย ประมาณนี้ครับผมคือแต่ผมเห็นในกล้องแล้วไม่สวยเหมือนตัวจริงแหละ พอดูด้วยสายตาจริงๆจะรู้ว่ามันกว้างนะ ถ้าเกิดพับเบาะหมดหรือว่าเก็บเบาะเนี่ยก็คือเป็นกระบะได้เลยนะเจมส์เนาะ โอเคอันนี้ท้ายเดิมๆนะพี่ ไม่มีทำสีไม่มีทำอะไรมาเลยนะครับเม็ดอาร์คเดิมๆตะเข็บเดิมๆรถทุกอย่างเดิมๆหมดเลยพี่เจ้าของดูแลรักษาดีมากครับผม โอเค ฟิล์มไม่หลุดไม่ลอกฟิล์มดูด้วยสายตาก็เป็น60ทั้งคันครับ อันนี้ก็ประตูฝั่งด้านนี้ก็เป็นประตูไฟฟ้าให้เหมือนกันครับผมขึ้นง่ายลงง่ายท่านผู้สูงอายุ เหมาะนะผมว่าเหมาะกับรถคันนี้นะเผื่อในบ้านเรียกว่ามีผู้สูงอายุเดินทางเข้าขึ้นรถลงรถลำบากลำบากเนี่ยรถคันนี้ตอบโจทย์ได้ดีครับไปเดี๋ยวผมพาไปดูด้านหน้ากันหน่อยดีกว่า โอเคครับอันนี้ผมก็อยู่ด้านในเจ้า HonDA Freed ตัว 1.5 ตัว Sport ตัว E ตัวนี้เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ต้องบอกเลยว่าภายในเนี่ยให้อารมณ์เหมือนแบบ เหมือนห้องเดินทางเคลื่อนที่อ่ะมันเหมือนไม่ใช่รถก็ด้วยความว่าที่มันเป็นรถอเนกประสงค์เน้นความสบายครับผมก็จะเห็นเลยเนี่ยบริเวณ ด้านหน้าเนี่ยครับผมที่วางแขนอะไรมีให้ครบมีช่องวางแก้วให้นะครับผมคอนโซลด้านหน้าเป็นคอนโซลแบบขนาดใหญ่นะไว้สำหรับวางของมันเหมือนแบบ เป็นพวกชั้นวางของเป็นโต๊ะทำงานเล็กๆได้เลยนะ เกียร์ก็มีเป็นเกียร์เรียกว่าเป็นเกียร์ออโต้ปกติทั่วไปครับมีปุ่มโหมดสปอร์ตไว้กดไว้สำหรับเร่งรอบ change รอบพวกนี้สามารถกดเล่นได้นะครับ แล้วก็อันนี้ตัวปรับอุณหภูมิแอร์ เป็นแอร์แบบดิจิตอลแล้วนะไม่เก่าไม่ล้าสมัยเป็นแอร์แบบออโต้ให้ด้วยครับผม มีไล่ฝ้าหลังไล่ด้วยความร้อนครับไล่ฝ้าหน้าไล่ด้วยลมครับและก็ตัวฟอนต์หน้าจอ DVD เป็นของ Pioneer นะครับเปลี่ยนมาให้เรียบร้อยแล้วเป็นหน้าจอแบบ2ดินของ Pioneer ครับ ให้กล้องเก็บความสวยงามของบริเวณคอนโซลหน่อยครับ สวยนะก็สำหรับรถราคา 400,000 กว่าบาทผมก็ดูว่ามันน่าใช้ดีอะแหละจากเราซื้อป้ายแดงกัน 800,000 900,000 เนี่ยเราซื้อแค่ราคา 400,000 กว่าบาท และชอบอีกอย่างหนึ่งคือประตูไฟฟ้าเนี่ยครับผมสามารถสั่งเปิดปิดได้จากในรถได้เลยครับผม อ่ะอันนี้ผมก็เปิดได้เห็นทั้งสองฝั่งนะ มันก็เรียกว่าเป็นรถที่ อำนวยความสะดวกสบายได้ดีนะอย่างเวลาไปวัดหรือว่าอย่างที่บ้านผมเนี่ยถ้ามีพาคุณลุงคุณป้าไปวัดหรือว่าพาคุณพ่อผมไปด้วยเนี่ยก็เรียกว่านั่งกันแบบสบายเลยครับผม ไม่ต้องเอี้ยวตัวลงไม่ต้องลงแบบยากๆก็ขึ้นลงกันแบบง่ายๆได้เลยครับหน้าจอก็เป็นหน้าจอแบบดิจิตอลนะครับผม3มิติมีเรือนไมล์อะไรพวกนี้มาให้วัดรอบนี่ก็เป็นรอบแบบดิจิตอลนะครับผม โอเคปะเดี๋ยวผมพาไปดูด้านหน้ากันบ้างดีกว่า โอเคครับตอนนี้อยู่ด้านหน้าห้องเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ต้องบอกว่าเป็นเครื่องที่สโตกค่อนข้างยาวมากครับผมเป็นเครื่อง L15A ครับ เครื่องบล็อกนี้ก็มีอยู่ใน Honda หลากหลายรุ่นนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Honda City ตั้งแต่ปี 08 ถึง 13 ตัว Jazz ตัวโฉม GE ทั้งหมดครับผมเป็นเครื่องบล็อก L15A ตัวนี้หมดเลย น้ำมันเบรกครับ ไม่ต่ำกว่ามิลไม่สูงกว่าแม็กครับผมบริเวณคอ ID เดิมๆครับผมมา QC โรงงาน อยู่ครบครบนะครับ แบตเตอรี่อยู่ครบรถไม่มีโดนหนักถึงโครงสร้างหลักพลิกคว่ำจมน้ำน้ำท่วมกอไม้ไม่มีนะครับพี่ถ้ามีอยู่ที่ Perfectcar ไม่ได้แน่นอน รถเดินเครื่องนิ่งๆ นิ่ง ๆ อยู่เลยนะ สายพานใหม่ ๆ อยู่เลยครับ ก็น่าใช้ครับ เจ้าของดูแล maintenance ได้ค่อนข้างดีครับผม ใครสนใจคันนี้มาดูกันได้นะ ดอกเบี้ย 0%ผมมีให้นะปะเดี๋ยวผมไปว่ากันเรื่องของสินสอดกันหน่อยดีกว่าครับ โอเคครับ ก็ต้องบอกเลยว่าอย่างที่ผมเกริ่นไปเมื่อกี้นะครับ สิทธิพิเศษประโยชน์ตอนนี้ใครอยากดูเรทดอกเบี้ย 0%มานะพี่ 0%มานะ ผมจัดให้นะครับผม แล้วก็ เจ้าตัว HonDA Freed คันนี้ครับ ปี 2012 ตัว 1.5 ตัว e-Sport คันนี้ครับผม ราคาตั้งขายอยู่ที่ 467,000 บาทครับ 467 ยังไม่ใช่ราคาสุดท้ายครับ ยังไม่ใช่ net price ครับ ราคาสุดท้ายจะมีก็ต่อเมื่อคุณลูกค้าวางเงินจองเท่าไหร่ ผมลดเพิ่มไม่อีก 1 เท่าตัวครับ เรียกว่าคนละครึ่ง ผมก็มีเหมือนกันนะที่ Perfectcar แต่สูงสุด 20,000 บาทนะครับพี่ สูงสุด 20,000 ผมรับจองสูงสุด 20,000 นะครับผม 20,000 คุณจะไปใช้เป็นเงินดาวน์ไปจ่ายนู่นจ่ายนี่นั่นได้หมดครับผม และที่สำคัญ คุณไม่ต้องควักเงินอะไม่ต้องควักเงินเสียค่าจัดค่าโอน ค่าดำเนินการ มันมีนะครับพี่ บางที่เขาเก็บลูกค้าลูกค้าเป็นคนรับ แต่ที่ Perfect จ่ายให้ครับ มันจะไม่มีได้ไงครับเจมส์ ค่าโอนขนส่งก็คิดแสนละ500ยังไงมันก็ต้องมีคนรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในส่วนนี้อยู่แล้วแต่ Perfectcar เราจ่ายให้ครับพร้อม rate ดอกเบี้ยพิเศษก็มีครับใครอยากดูดอกเบี้ย 0% ก็มาครับผมและก็บอกเลยว่าของแถมทุกอย่างไม่ตัดออกไม่ว่าจะเป็นบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงทั่วประเทศ ขัดเคลือบสี เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องพร้อมไส้กรองและที่สำคัญครับ รถมี warranty ในส่วนของเครื่องยนต์เกียร์กล่องสมองกลรับประกันโดย Perfectcar ครับเราไม่ได้รับประกันกันพล่อยๆปากเปล่าครับวันรับรถคุณจะเจอกับ Book Service ที่มีลายเซ็น Sales Manager ลายเซ็น Sales Executive คนขายนะครับผมแล้วก็ลายเซ็นตัวลูกค้าไปครับใครอยากดูรถแจ่มๆอย่างนี้ดีๆอย่างนี้ เบอร์โทรด้านล่างนี้มีครับขึ้นไลน์เหมือนกันครับพี่หรือใครไม่อยาก search เบอร์สแกน QR code ได้ครับเดี๋ยวผมให้น้องๆใส่ไว้ให้ด้านหน้านะครับผม ย้ำอีกทีนะพี่ กดกระดิ่งและกด Subscribe กันไว้ด้วยครับซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไรมารับเอาข้อมูลความรู้ดีๆกลับไปชมได้ครับหรือวันใดมีคนรอบข้างคนรอบตัวจะซื้อรถคุณจะได้ค่าแนะนำในทันทีครับผม <coughs> ยังไงวันนี้หมดเวลาแล้วปักขออนุญาตขอตัวลากันไปก่อนครับถ้าเกิดมา Perfectcar บอกมาหาปักได้เลยครับปักจัดให้ครับวันนี้ขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ